V O A News.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง วี โอ เอ ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันพุธที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ ร่วมด้วยคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมดำเนินรายการวันนี้ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ อี ยู ลงโทษอิหร่านปมปราบปรามผู้ประท้วง ส่งโดรนให้รัสเซีย ปะทะรอบใหม่ทหารอินเดียจีนเผชิญหน้าที่พรมแดนอรุณาจัลประเทศเจาะลึกนักวิจัยอเมริกันสร้างพลังงานจากการผนวกนิวเคลียสของแสง จุดความหวังพลังงานสะอาด นิวซีแลนด์ผ่านกฎหมายห้ามสูบบุหรี่ตลอดชีพสำหรับเยาวชน กลต.สหรัฐตั้งข้อหาอดีต ซี อี โอ เอฟ ที เอ็กซ์ ล่อลวงนักลงทุนคริปโต และส่งท้ายวันนี้กันด้วยร้านค้าต่างพึ่งพาหุ่นยนต์ เพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อและค่าแรงพุ่งสูง เราติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ยูเครนกันเลยนะคะ โดยกว่า เจ็ดสิบ ประเทศและสถาบันต่างๆทั่วโลก ให้คำมั่นในการสนับสนุนเงินช่วยเหลือกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ให้กับยูเครนในวันอังคารนะคะ เพื่อฟื้นฟูระบบโครงสร้างพื้นฐานที่เสียหายจากการโจมตีของรัสเซียโดยทางประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองแห่งฝรั่งเศสกล่าวว่ารัสเซียพยายามที่จะทำให้ชาวยูเครนตกอยู่ในความสิ้นหวัง และว่าเป้าหมายของการประชุมครั้งนี้ คือการช่วยประชาชนยูเครนให้ผ่านพ้นฤดูหนาวนี้ไปให้ได้นะคะคุณรัตพล แต่ว่าทางรัฐมนตรีต่างประเทศฝรั่งเศสก็กล่าวในวันอังคารว่าเงินช่วยเหลือเหล่านี้มาจากความร่วมมือใหม่ สิ่งนี้คือความช่วยเหลือหรือเงินบริจาคไม่ใช่เงินกู้ยืมและว่าความช่วยเหลือดังกล่าวจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ และในช่วงหลายเดือนในฤดูหนาว ซึ่งจะช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนนะคะ โดยภายใต้ความช่วยเหลือดังกล่าวค่ะคุณรัตพล
ครับ
เงินส่วนหนึ่งคือ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ จะเน้นเรื่องการช่วยเหลือภาคพลังงานยูเครน ซึ่งรัสเซียนั้นจะมุ่งเป้าโจมตีทางอากาศมาหลายระลอกกับทางยูเครนนะคะ
ครับทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนนะครับได้กล่าวในการประชุมด้านความช่วยเหลือยูเครนที่ฝรั่งเศสนะว่ามันเป็นเงินจำนวนมากแต่ว่ามูลค่านั้นน้อยกว่าความเสียหายจากเหตุไฟฟ้าดับและว่ายูเครนนั้นต้องการเงินช่วยเหลืออย่างน้อย แปดร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ขณะที่นายกรัฐมนตรียูเครนเดนิสชมิฮาลกล่าวด้วยว่าความช่วยเหลือใหม่นี้เป็นสัญญาณอันทรงพลังและมันได้ให้แสดงให้เห็นว่าประเทศมีอารยะทั่วโลกต่างสนับสนุนยูเครนนะครับ นับตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมารัสเซียโจมตีโครงข่ายพลังงานของยูเครนซึ่งประธานาธิบดีเซเลนสกี้ระบุว่าการโจมตีของรัสเซียนั้นเป็นอาชญากรรมสงครามที่มุ่งเป้าไปยังชีวิตพลเรือนแต่ว่ารัสเซียยืนยันว่าเป็นการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของกองทัพยูเครนครับ อ้างอิงข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐที่ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับมีข้อมูลที่ชี้ว่ารัสเซียนั้นดึงเอาคลังกระสุนเก่าแก่ที่ผลิตมากว่า สี่สิบ ปีก่อนมาใช้และคาดว่าจะใช้กระสุนที่สั่งสมไว้ให้หมดภายในต้นปี สองพันยี่สิบสาม ครับคุณอิทธิการ
ค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศของสมาชิกสหภาพยุโรปประกาศมาตรการลงโทษชุดใหม่กับบรรดาผู้นำอิหร่านและสื่อของทางการอิหร่านเมื่อวันจันทร์นะคะสืบเนื่องจากการปราบปรามผู้ประท้วงอย่างรุนแรงและการสนับสนุนด้านการทหารของกรุงเตหะรานต่อรัสเซียนะคะโดยบรรดารัฐมนตรีต่างประเทศของ อี ยู นั้นกำหนดมาตรการลงโทษคือห้ามพลเมืองอิหร่าน ยี่สิบ คนเดินทางเข้ายุโรปค่ะและสั่งอายัดทรัพย์สินในยุโรปของบุคคลเหล่านั้นรวมทั้งกับสำนักงานแพร่ภาพกระจายเสียงของรัฐบาลอิหร่านโดยบอกว่าสื่อดังกล่าวทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงสำหรับการตอบโต้อย่างรุนแรงต่อการประท้วงล่าสุดในอิหร่านนะคะโดยแถลงการของรัฐมนตรีสหภาพยุโรปเรียกร้องให้อิหร่านยุติการกระทำที่สมควรถูกประณามจากการประหารชีวิตผู้ประท้วงและขอให้ยุติคำตัดสินโทษประหารชีวิตที่ประกาศไปเมื่อเร็วๆนี้ในทันทีเมื่อวันจันทร์ค่ะคุณรัฐพลอิหร่านแขวนคอนักโทษเป็นรายที่สองแล้วนะคะซึ่งเขาเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการประท้วงทั่วประเทศซึ่งเริ่มต้นมาเมื่อเดือนกันยายนและนักเคลื่อนไหวก็กล่าวว่าอิหร่านตัดสินลงโทษประหารชีวิตบุคคลไปแล้วอย่างน้อยสิบสองคนนะคะในการพิจารณาคดีแบบปิดค่ะ
ครับและขณะเดียวกันนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศสมาชิก อี ยู นั้นยังได้ตำหนิอิหร่านเรื่องการส่งโดรนให้กับรัสเซียเพื่อใช้ในสงครามยูเครนโดยกล่าวว่าอาวุธที่อิหร่านจัดหาให้นั้นถูกนำไปใช้อย่างไม่เลือกเป้าหมายโดยรัสเซียต่อประชาชนยูเครนและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายและสร้างความเจ็บปวดมากมาย อี ยู เปิดเผยว่ามีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าอิหร่านขายโดรนจำนวนมากให้แก่รัสเซียนับตั้งแต่เริ่มสงครามในยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์และทาง อี ยู ได้ประกาศลงโทษชาวอิหร่านสี่คนและสี่องค์กรเนื่องจากการบ่อนทำลายและคุกคามอธิปไตยเสรีภาพและบูรณภาพทางดินแดนของยูเครนนะครับ แถลงการของรัฐมนตรีสหภาพยุโรปเตือนอิหร่านให้ระงับการขายอาวุธให้กับรัฐบาลกรุงมอสโกโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพยายามเดินหน้าขายขีปนาวุธวิถีโค้งพิสัยใกล้ให้แก่กองทัพรัสเซียซึ่งจะยิ่งเป็นการยกระดับสงครามครั้งนี้ให้รุนแรงขึ้นพร้อมยืนยันว่า อี ยู จะตอบโต้การกระทำใดๆก็ตามที่สนับสนุนความก้าวร้าวของรัสเซียต่อยูเครนและอิหร่านต้องรับผิดชอบรวมทั้งการใช้มาตรการลงโทษเพิ่มด้วยนะครับเมื่อเดือนที่แล้วคุณอธิการ
ค่ะ
สภาพยุโรปได้ประกาศมาตรการลงโทษต่อหัวหน้ากองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติของอิหร่านซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้ผลิตโดรนที่รัสเซียใช้โจมตียูเครนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาครับ
ค่ะขยับไปที่อัฟกานิสถานนะคะคุณรัฐพลทางการจีนออกมายืนยันเมื่อวันอังคารว่ามีพลเมืองชาวจีนห้าคนได้รับบาดเจ็บจากเหตุโจมตีด้วยระเบิดและอาวุธปืน ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงคาบูเมื่อวันจันทร์นะคะ กลุ่มรัฐอิสลามออกมากล่าวอ้างว่ากลุ่มรัฐอิสลามจังหวัดโคราซานหรือ ไอซิส เค ซึ่งเป็นสาขาของกลุ่มรัฐอิสลามที่ปฏิบัติการอยู่ในอัฟกานิสถาน เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการโจมตีในครั้งนี้นะคะ โดยมีเป้าหมายไปที่พลเมืองชาวจีนและสมาชิกกลุ่มตาลิบันนะคะโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนค่ะ หวังเหวินปินแถลงข่าวที่กรุงปักกิ่งว่ารัฐบาลจีนตกตะลึงอย่างยิ่ง และขอประณามเหตุการณ์โจมตีที่ย่านธุรกิจชาอีนาวใจกลางกรุงคาบูในครั้งนี้ โดยบอกว่าเท่าที่ทราบมีพลเมืองจีนได้รับบาดเจ็บ ห้า คน จากการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในครั้งนี้นะคะ และมีตำรวจและทหารอัฟกันเสียชีวิตหลายคน พร้อมกับระบุด้วยว่าจีนต้องการให้รัฐบาลอัฟกันใช้ความพยายามทุกอย่างในการค้นหาและช่วยเหลือพลเมืองจีนทุกคนค่ะ ในขณะเดียวกันก็ขอให้มีการสืบสวนอย่างครอบคลุมนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษอย่างรุนแรง และเพิ่มมาตรการปกป้องพลเมืองและองค์กรชาวจีนในอัฟกานิสถานด้วยค่ะนอกจากนี้ทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ยังแนะนำให้ชาวจีนเร่งเดินทางออกจากอัฟกานิสถานโดยเร็วที่สุดค่ะ
ครับและย้อนกลับไปหลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับโฆษกของรัฐบาลทาลิบานก็กล่าวนะครับว่ามือปืนสามรายบุกโรงแรมแห่งนี้และต่อมาถูกเจ้าหน้าที่รักษาความมั่นคงนั้นเข้าปราบปรามจนผู้ก่อเหตุเสียชีวิตนะครับโฆษกผู้นี้ระบุว่าไม่มีชาวต่างชาติถูกสังหารในเหตุการณ์นี้และกล่าวเพิ่มว่าอย่างไรก็ตามลูกค้าของโรงแรมที่เป็นชาวต่างชาติสองรายได้รับบาดเจ็บเมื่อเขากระโดดออกจากหน้าต่างเพื่อรักษาชีวิตแต่ในขณะนั้นไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับองค์กร Emergency ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านมนุษยธรรมที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศอิตาลีรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บหลายคนในเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นห่างจากโรงพยาบาลราวหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ หน่วยงาน Emergency ทวีตข้อความว่ามีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบเอ็ด รายและสามรายเสียชีวิตเมื่อมาถึงโรงพยาบาล และเหตุการณ์บุกและพยายามยึดโรงแรมแห่งนี้นั้นกินเวลาหลายชั่วโมงโดยเริ่มต้นจากการใช้ระเบิดตามมาด้วยการใช้อาวุธปืนโดยคลิปวิดีโอบนโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นถึงแนวเพลิงและควันไฟที่ออกมาจากตึกแห่งนี้ครับ
ค่ะและที่น่าสนใจก็คือเหตุรุนแรงครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งวันนะคะหลังจากที่ตาลิบันกล่าวว่าจีนขอให้รัฐบาลอัฟกานิสถานให้ความสนใจเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นต่อสถานทูตจีนที่กรุงคาบูค่ะคุณรัตพลและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีเหตุมือปืนสองคนก่อเหตุยิงที่สถานทูตปากีสถานที่กรุงคาบูหวังที่จะสังหารหัวหน้าฝ่ายการทูตของปากีสถานที่นั่นแต่ว่าอุปทูตอุบาอิดเอเรมานิซามานีของปากีสถานหนีออกไปได้อย่างปลอดภัยแต่ว่าเจ้าหน้าที่อารักขานั้นถูกยิงที่อกนะคะตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่นครอิสลามบัดและเมื่อเดือนกันยายนมือระเบิดพลีชีพของ ไอซิส เค ก่อเหตุจุดระเบิดที่ทางเข้าของสถานทูตรัสเซียที่กรุงคาบูมีผู้เสียชีวิตหกรายซึ่งรวมถึงเจ้าหน้าที่สถานทูตรัสเซียอีกสองรายซึ่งทางรัฐบาลสหรัฐเองก็กล่าวประณามการโจมตีในวันจันทร์นะคะและเร่งเร้าให้รัฐบาลตาลิบันนั้นทำตามสัญญาที่ให้ไว้เรื่องการต่อต้านการก่อการร้ายค่ะคุณรัตพล
ครับ
ขยับไปอีกด้านหนึ่งประเด็นเรื่องความตึงเครียดระหว่างอินเดียกับจีนเห็นว่าปะทุขึ้นมาอีกครั้งเหรอคะ
ใช่ครับครั้งล่าสุดที่เราเห็นข่าวใหญ่นะก็คือเมื่อราวสองปีก่อนนะตอนนี้นะครับล่าสุดทางการอินเดียเปิดเผยว่าฐานของตนนั้นได้พยายามสกัดกั้นฐานจีนกลุ่มหนึ่งที่พยายามที่จะรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของอินเดียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับจนนำไปสู่การปะทะกันรอบใหม่บริเวณพรมแดนในเขตรัฐอรุณาจันทร์ประเทศของอินเดียนะครับการปะทะกันครั้งล่าสุดนี้ถือเป็นการเผชิญหน้าอีกครั้งของสองมหาอำนาจ
ค่ะ
ในดินในเขตที่ใกล้กับอินเดียและจีนนะครับนับตั้งแต่เกิดการสู้ระหว่างกันของทั้งสองฝ่ายซึ่งตอนนั้นเกิดขึ้นแนวพรมแดนเทือกเขาหิมาลัยนะปีคศสองพันยี่สิบซึ่งทำให้มีทหารอินเดียเสียชีวิตยี่สิบคนและทหารจีนเสียชีวิตสี่คนนะครับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอินเดียราชนาถซิงห์กล่าวต่อรัฐสภาอินเดียในวันอังคารว่าเมื่อวันที่เก้าธันวาคมทหารจีนได้พยายามเปลี่ยนสถานะด้วยการรุกล้ำเข้ามาในเส้นแบ่งเขตแดนในเขตตาวังพื้นที่ยางซีและว่าทหารอินเดียได้เข้าสกัดกั้นอย่างกล้าหาญต่อการลุกล้ำของกองทัพจีนเข้ามาในพรมแดนอินเดียและขับไล่ทหารเหล่านั้นจนถอนกำลังออกไปรัฐมนตรีกลาโหมอินเดียยืนยันครับว่าไม่มีทหารอินเดียเสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากการเผชิญหน้าครั้งล่าสุดนี้และผู้บัญชาการทหารของอินเดียได้พบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทางการทหารจีนเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมเพื่อหารือเรื่องนี้แล้วขณะที่แถลงการของกองทัพอินเดียระบุว่าทั้งสองฝ่ายต่างถอนกำลังออกจากบริเวณนั้นทันทีหลังจากการปะทะกันครับ
ค่ะ ได้แจ้งให้จีนทราบชัดเจนแล้วว่าจะไม่อดทนต่อความพยายามใดก็ตามที่จะพยายามเปลี่ยนสถานะของเส้นแบ่งเขตควบคุมความเป็นจริงดังกล่าวโดยไม่ได้รับความยินยอมจากอินเดียรวมถึงการเพิ่มกำลังทหารในบริเวณนั้นด้วยนะคะแล้วก็นักวิเคราะห์ก็มองว่าการเผชิญหน้าครั้งล่าสุดนี้ก็เป็นไปได้ยากนะคะที่อินเดียกับจีนนั้นจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้กลายเป็นมิตรกันได้ในอนาคตอันใกล้ค่ะคุณรัตพลคะ
ครับ
คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันค่ะ มาที่ประเด็นใหญ่ในแวดวงวิทยาศาสตร์กันบ้างเพราะเห็นว่าเป็นพาดหัวใหญ่ในอเมริกาเลยวันนี้นักวิทยาศาสตร์อเมริกันแห่งสถาบัน Lawrence Livermore National Lab กล่าวเมื่อวันอังคารว่าประสบความสำเร็จในการทดลองครั้งสำคัญจากการสร้างพลังงานจากการผนวกนิวเคลียสของแสงในปฏิกิริยาฟิวชั่นซึ่งถือเป็นก้าวแรกจากหนทางที่ยาวไกลในการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานสะอาดใช่ไหมคะคุณรัตพล
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญในวงการพัฒนาพลังงานที่ผลิตไฟฟ้าที่เป็นพลังงานสะอาดแบบเชิงพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
การประกาศครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่กระทรวงพลังงานอเมริกันคือที่การ
อืม
โดยการทดลองเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมนะก็คือผ่านมาไม่นานเนี้ยนักวิทยาศาสตร์ที่สถาบัน Lawrence Livermore National Lab เขาใช้แสงเลเซอร์นะยิงเพื่อที่จะเชื่อมนิวเคลียสของอะตอมของแสงผมก็พยายามอ่านข้อมูลจาก Reuters แล้วก็ เอ พี เขาบอกว่าการเชื่อมนิวเคลียสของอะตอมของแสงเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นน่าสนใจตรงที่ว่าพลังงานจากแสงเลเซอร์ที่ปล่อยออกไปเนี่ย มีน้อยกว่าพลังงานที่สร้างขึ้นจากกระบวนการดังกล่าวที่เขาเรียกว่านิวเคลียร์ฟิวชันฟิวชันก็คือเหมือนการเชื่อมใช่ไหม การทำงานของกระบวนการนี้เนี่ยได้พลังงานสุทธิเกิดขึ้นนะเพราะพลังงานที่ใช้ไปกับพลังงานที่เกิดขึ้นเนี่ย ส่วนที่สามารถที่จะผลิตออกมาเนี่ยมีมากกว่าที่ใช้ไปก็ถือว่าเป็นก้าวใหม่ โดยนะฮะรายละเอียดเขาบอกว่าพลังงานที่ใช้ยิงแสงเลเซอร์นี้ออกไปเนี่ยใช้ไปที่ สองจุดศูนย์ห้า เมกะจูลส์นี่คือหน่วยพลังงานนะแล้วก็สามารถสร้างพลังงานได้
ค่ะ
สามจุดหนึ่งห้า เมกะจูลส์ซึ่งมากกว่าที่ใช้ไปนะ
อืม
เป็นที่ทราบกันมานานแล้วนะครับว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเนี่ยเกิดขึ้นเหนือศีรษะเราตอนกลางวันซึ่งก็คือดวงอาทิตย์
อืม ค่ะ
เป็นสิ่งที่ทำให้ดวงอาทิตย์เนี่ยมีความร้อนและส่องสว่างปฏิกิริยาดังกล่าวแล้วก็นับหลายสิบปีที่ผ่านมานะนักวิทยาศาสตร์บนโลกเนี่ยก็พยายามที่จะพัฒนากระบวนการฟิวชันในห้องแลบให้เกิดขึ้นบนโลกของเรานะครับเขาบอกว่าแม้ว่าจะได้เห็นนะว่าสามารถผลิตพลังงานสุทธิออกมาได้ แต่ว่าก็ยังเป็นก้าวแรกๆพูดอย่างนั้นละกันก่อนที่จะมีการใช้กระบวนการกล่าวเนี่ยผลิตไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ได้นะครับ โดยนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์โทนี่รูสโตนนะบอกในรายงานของรอยเตอร์ครับว่าพลังงานสุทธิที่เกิดขึ้นจากการทดลองนี้ที่ผมบอกที่บอกว่าใช้พลังงานไปประมาณสองเมกะจูลส์สร้างพลังงานได้ประมาณสามเมกะจูลส์เนี่ย สุทธิยังต่ำนะแล้วก็คงใช้เวลาอีกนานที่จะสเกลให้ได้มากพอสำหรับการใช้ในโรงงานผลิตไฟฟ้า นอกจากนั้นอีกประการหนึ่งคุณธิการคือต้องสามารถจุดชนวนฟิวชั่นหรือว่าเชื่อมนิวเคลียสของอะตอมแสงเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องเป็นชั่วโมงชั่วโมงด้วยนะเพราะฉะนั้นนอกจากสุทธิต่ำแล้วเนี่ยยังต้องเพิ่มศักยภาพที่จะให้กระบวนการนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะทั้งนี้อุตสาหกรรมผลิตไฟฟ้าก็แสดงความยินดีนะกับการค้นพบล่าสุดนี้คุณธิการแล้วก็ย้ำว่า
ค่ะ
ระหว่างการรอการพัฒนากระบวนการนิวเคลียร์ฟิวชันสำหรับพัฒนาไฟฟ้าเนี่ย ตอนรอเนี่ยก็อย่าไปชะลอเทคโนโลยีอย่างอื่นที่เป็นพลังงานสะอาดเช่นพลังงานแสงอาทิตย์นะแล้วก็พลังงานลม
ใช่
รวมทั้งธุรกิจไฟฟ้าบอกว่าในช่วงการรอเนี่ยนะครับก็อย่าชะลอนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับพลังงานอื่นๆด้วยเช่นพลังงานแบตเตอรี่การเก็บสำรองแบตเตอรี่รวมทั้งปฏิกิริยาอีกอันหนึ่งที่เรียกว่า Nuclear Fission
อื ม
F I S S I O N ซึ่งก็คือการแยกอะตอมนะครั้งนี้เราพูดถึงเรื่องของการเชื่อมอะตอมแต่ว่าแยกอะตอมเนี่ยเป็นสิ่งที่ โรงงานไฟฟ้าใช้แล้วก็ เป็นปฏิกิริยาที่มักจะเกิดกากกัมมันตรังสีนะอ้างอิงข้อมูลจากศาสตราจารย์แดเนียลแคมแมนผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานและมิติด้านสังคมของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียวิทยาเขตเบิร์กลีย์นะครับ ในภาคเอกชนนะฮะมีบริษัทที่สนใจที่จะใช้เทคโนโลยีเชื่อมอะตอมแสงหลายแห่งนะคุณอิทธิการ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นคือบริษัทชื่อ Focus Energy นะ ของสหรัฐระดมทุนได้แล้ว ห้าพัน ล้านดอลลาร์นะจากทั้งรัฐแล้วก็เอกชนนอกจากนั้นยังมีอีกบริษัทหนึ่งนะชื่อ Commonwealth Fusion Systems ต้องการที่จะพัฒนากระบวนการผนวกอะตอมแสงแต่ว่าไม่ได้ใช้แสงเลเซอร์เขาบอกว่าบริษัทนี้เนี่ยต้องการที่จะพัฒนาด้วยการเชื่อมอะตอมแสงด้วยพลังงานแม่เหล็กนะนั่นก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่แม้จะเป็นก้าวแรกแต่ก็ให้ความหวังเรื่องพลังงานสะอาดไม่น้อยครับ
อืม เราก็เรียกว่าทิ้งปมที่น่าสนใจก็คือว่าระหว่างที่กำลังจะพัฒนาไปในก้าวแรกเนี่ยก็คือทีมวิจัยนักวิทยาศาสตร์ในเทคโนโลยีอื่นๆก็คืออย่าเพิ่งแผ่วที่จะพัฒนานวัตกรรมอื่นๆมาในระหว่างที่เรารอสิ่งนี้อยู่นะคะขอบคุณมากค่ะคุณรัฐพลจากวิทยาศาสตร์ไปดูเรื่องสุขภาพกันบ้างทางฮ่องกงนะคะบอกว่าตั้งแต่วันพุธนี้ผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศมายังฮ่องกงจะไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการควบคุมโควิดอีกต่อไปและไม่มีข้อจำกัดสำหรับการท่องเที่ยวในฮ่องกงแล้วแล้วก็จะยกเลิกแอปพลิเคชันโควิด
ครับ
สิบเก้า ที่รัฐบาลนำมาใช้ด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ คนที่จะเข้าฮ่องกงจะต้องดาวน์โหลดแอปดังกล่าวแล้วก็ตรวจหาเชื้อแบบ พี ซี อาร์ เมื่อถึงสนามบินแล้วก็อีกหนึ่งครั้งก็ต้องตรวจหลังจากนั้นแล้วก็ยังต้องห้ามเข้าไปใช้บริการร้านอาหารภัตตาคารหรือบาร์ต่างๆเป็นเวลาสามวันด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือสามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้แบบไม่มีข้อจำกัดดังกล่าวแล้วก็ใช้บริการธุรกิจต่างๆได้ทันทีเมื่อมีผลตรวจโควิดเป็นลบเมื่อถึงสนามบินนะคะอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจในนิวซีแลนด์ด้วยใช่ไหมคะเราก็ตามเรื่องนี้กันมาอยู่
ใช่ครับเป็นเรื่องที่เราพอจะทราบข่าวมาสักระยะหนึ่งนะผมว่ามากกว่าปีหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับก็ได้ผ่านกฎหมายจริงนะที่นิวซีแลนด์โดยหวังว่าจะยุติพฤติกรรมสูบบุหรี่นะของคนในประเทศอย่างถาวรนะด้วยการห้ามเยาวชนสูบบุหรี่ตลอดชีวิตนะ
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าบุหรี่เนี่ย คนที่ไม่สูบตอนเด็กๆโอกาสที่จะติดตอนเป็นผู้ใหญ่เนี่ยน้อยมากนะ
ค่ะ
กฎหมายดังกล่าวก็เลยบอกว่าห้ามจำหน่ายบุหรี่สำหรับคนที่เกิดหลังวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันเก้าหรือว่าพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสองถ้านับอายุตอนนี้ก็คือสิบสามปีนะถัดจากนี้ไปห้าสิบปีเนี่ยคนเหล่านี้จะอายุ หกสิบสามเป็นอย่างน้อยนะแล้วก็หน่วยงานก็หวังว่าถึงตอนนั้นเนี่ยคนเหล่านี้ก็จะไม่ได้มีความอยากที่จะซื้อบุหรี่ไม่อยากสูบบุหรี่นะแล้วทางการก็ต้องการที่จะตั้งเป้าให้นิวซีแลนด์เนี่ยปลอดบุหรี่ภายในอีกสามปีจากนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกเป้าหมายหนึ่งเขาบอกว่าลดจำนวนร้านค้า ที่สามารถจำหน่ายบุหรี่ได้จาก หกพัน แห่งให้เหลือแค่หกร้อยแห่งเท่านั้นเองนะ
ค่ะ
ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนิวซีแลนด์นะครับไอชา เวอรัลนะฮะกล่าวว่ากฎหมายนี้เนี่ยจะช่วยประหยัดงบประมาณด้านสาธารณสุขได้หลายพันล้านดอลลาร์ที่ต้องใช้รักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคที่มีต้นตอมาจากการสูบบุหรี่นะเช่นมะเร็งภาวะหัวใจวายและบอกว่าอาจจะยังช่วยการเปลี่ยนแปลงด้านสังคมและมอบมรดกให้กับลูกหลาน ผ่านการมีสุขภาพที่ดีขึ้นครับคุณอธิการ
ก็เป็นต้นแบบที่น่าสนใจนะคะสำหรับนิวซีแลนด์ค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันค่ะ
Voice of America, V O A, Washington.
เช็คสภาพตลาดหุ้นนะคะวันนี้เขียวยกแผงค่ะดาวโจนส์ปิดบวกหนึ่งร้อยสี่จุดที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้า จุด NASDAQ ปิดบวกหนึ่งร้อยสิบสามจุดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด จุด เอส แอนด์ พี ปิดบวกยี่สิบเก้าจุดที่ สี่พันยี่สิบ จุดราคาทองคำบวก หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์กับอีกหกสิบเซนต์ต่อออนซ์นะคะมีประเด็นใหญ่ในแวดวงธุรกิจเลยใช่ไหมคุณณัฐพลกับกรณีของ เอฟ ที เอ็กซ์
ครับเป็นจะว่ามหากาพย์แบบทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเยอะมากภายในเวลาอันสั้นนะ
ค่ะ
อ่า มหาเศรษฐีระดับหมื่นล้านเนี่ยตอนนี้ถูกจับแล้วนะทางคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐหรือว่า เอส อี ซี ของอเมริกาเนี่ยได้สั่งฟ้องแซมแบงก์แมนฟรีดนะครับอดีต ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งบริษัทเทรดเงินดิจิทัล เอฟ ที เอ็กซ์ ในข้อหาฉ้อโกงการลงทุนนะครับ เอกสารคำร้องของ เอส อี ซี ที่ยื่นต่อศาลในวันอังคารกล่าวหาว่า แบงก์แมนฟรีดเนี่ยระดมทุนได้มากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์จากบรรดานักลงทุนคริปโต นับตั้งแต่ปีคศ สองพันสิบเก้า จากกระดานซื้อขายคริปโต เอฟ ที เอ็กซ์ โดยโฆษณาว่าเป็นช่องทางที่ปลอดภัยในการซื้อขายเงินสกุลดิจิทัลนะครับ เอส อี ซี กล่าวหาว่าอดีต ซี อี โอ ของ เอฟ ที เอ็กซ์ ผู้นี้ได้ถ่ายโอนเงินลงทุนของลูกค้าไปยังกองทุนส่วนตัวของเขาที่มีชื่อว่า Alameda Research นะฮะ โดยมิได้แจ้งให้ลูกค้าทราบ นอกจากนั้นแล้วยังผสมปนเปเงินทุนต่างๆของลูกค้าในกองทุนดังกล่าว และนำไปลงทุนส่วนตัว รวมทั้งซื้ออสังหาริมทรัพย์ราคาแพง และบริจาคเงินให้นักการเมืองโดยไม่มีการเปิดเผยข้อมูลต่อลูกค้าและนักลงทุนใน เอฟ ที เอ็กซ์ แต่อย่างใดนะครับ แบงก์แมนฟรีถูกจับกุมเมื่อวันจันทร์ที่บาฮามัส หลังจากที่รัฐบาลสหรัฐนั้นออกหมายจับและแจ้งข้อหาทางอาญาที่มีการเปิดเผยในวันอังคาร ซึ่งแยกการฟ้องร้องของ เอส อี ซี ดังกล่าวนะครับ คุณอิทธิการ
ค่ะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ในระหว่างที่วันนี้ก็มีตัวเลขอัตราเงินเฟ้อสหรัฐนะคะ เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนก็สะท้อนว่า อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยเริ่มอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้บรรดานักวิเคราะห์ในคาดการณ์ว่าเฟดนั้นเตรียมจะลดขนาดการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในวันพุธนี้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าประเด็นเรื่องเงินเฟ้อและปัญหาตลาดแรงงานตึงตัวบวกกับค่าแรงที่เพิ่มสูงเนี่ยทำให้อุตสาหกรรมร้านค้าปลีกต้องดำเนินการเพื่อรับมือกับปัญหานี้ค่ะและการพึ่งพาหุ่นยนต์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นติดตามรายละเอียดจากคุณธัญพรสุนทรวงศ์ที่นำรายงานของรอยเตอร์มาถ่ายทอดเสนอส่งท้ายค่ะ
คลังสินค้าขนาดใหญ่ในเมืองรุสเซนดัลทางตอนใต้ของประเทศเนเธอร์แลนด์นำเครนอัตโนมัติและยานพาหนะไร้คนขับมาใช้เพื่อจัดกองเสื้อผ้าให้กับร้านค้าปลีกไพรมาร์คของฝรั่งเศสและอิตาลีเพื่อช่วยลดปัญหาการขาดแคลนคนงานอีกทั้งยังลดต้นทุนในการจัดหาคลังสินค้าเพิ่มเติมได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะแม้ว่าธุรกิจการค้าปลีกจะนำระบบอัตโนมัติมาใช้ช้ากว่าภาคอุตสาหกรรมอื่นๆเช่นยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์แต่ถือว่าอัตราการพึ่งพาระบบนี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วตั้งแต่การนำระบบชำระเงินด้วยตนเองแบบง่ายๆมาใช้ในร้านค้าไปจนถึงการใช้หุ่นยนต์และระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มาใช้ในสายการผลิตและภาคบริการนะคะข้อมูลจากองค์กรหุ่นยนต์ระดับนานาชาติหรือ International Federation of Robotics ระบุว่าการติดตั้งหุ่นยนต์อุตสาหกรรมทั่วโลกเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเทียบเป็นรายปีในขณะที่ยอดขายหุ่นยนต์บริการเพิ่มขึ้น สามสิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยภาคค้าปลีกเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญค่ะ มาร์ค เชอร์เล่ หัวหน้าฝ่ายโลจิสติกส์ของ Primark ที่ก่อตั้งขึ้นโดยชาวไอริชกล่าวว่าการลงทุน ยี่สิบห้า ล้านยูโร หรือราว เก้าร้อย ล้านบาท ในระบบอัตโนมัติของคลังสินค้าที่เมืองรูสเซนดาลจะเริ่มคืนทุนให้ปีละ แปด ล้านยูโร ในอีก สี่ ปีข้างหน้า นอกเหนือไปจากการประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะไม่ต้องเช่าคลังสินค้าเพิ่มอีก เชอร์เล่บอกกับรอยเตอร์ว่าเมื่อมองภาพรวมของอุตสาหกรรมแล้ว ผู้คนหันมาใช้วิธีนี้เพื่อลดความเสี่ยงในด้านแรงงาน เขาประเมินด้วยว่าอุตสาหกรรมการค้าปลีกราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล้วนใช้ระบบอัตโนมัติ และจะเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สามถึงสี่ ปีข้างหน้านี้ค่ะ กองทัพหุ่นยนต์ที่เดินสวนสนามกันไปมานั้น เริ่มเห็นได้ตามร้านค้าแฟชั่นและร้านขายอาหารทั่วโลก ซึ่งปกติต้องพึ่งพาคนนับล้าน แต่ธุรกิจเหล่านี้กำลังเผชิญกับต้นทุนค่าจ้าง ค่าพลังงานและค่าวัตถุดิบที่สูงขึ้น ขณะที่กำลังซื้อของผู้บริโภคเริ่มตึงตัว อย่างไรก็ตามบรรดาผู้ค้าปลีกทั่วยุโรปต่างใช้แนวทางที่แตกต่างกัน อย่างเช่นคาฟู ผู้ค้าปลีกรายใหญ่ที่สุดในยุโรป ได้ตั้งเป้าว่าจะลดต้นทุนและลดความซับซ้อนของประเภทสินค้าที่จำหน่าย ในขณะที่เทสโก้ซูเปอร์มาร์เก็ตรายใหญ่ที่สุดของอังกฤษ กลับยอมรับในผลกำไรที่ลดลงนะคะ ในด้านบริษัท Inditex เจ้าของร้านเสื้อผ้าซาร่า ได้ขึ้นราคาเพื่อให้สอดรับกับต้นทุนที่พุ่งสูงขึ้น ในขณะที่ เอ บี Foods เจ้าของ Primark กล่าวว่าผู้ค้าปลีกแฟชั่นที่มีราคาต้นทุนต่ำ จะจำกัดการขึ้นราคาแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อจะแตะเลขสองหลักในตลาดหลายแห่ง เนื่องจากลูกค้าไม่สามารถจ่ายได้อีกต่อไป ปัจจัยเหล่านี้ยิ่งทำให้ระบบอัตโนมัติมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ที่ปรึกษาของบริษัท McKinsey กล่าวว่าแม้ว่ากระบวนการต่างๆของระบบค้าปลีกออนไลน์จะหันมาใช้ระบบอัตโนมัติกันมากขึ้น แต่การดำเนินธุรกิจในภาพรวมของผู้ค้าปลีกส่วนใหญ่ยังพึ่งพาการทำงานโดยใช้แรงงานมนุษย์อยู่ค่ะ อย่างไรก็ดีผลประโยชน์ดังกล่าวกำลังขับเคลื่อนระบบอัตโนมัติในภาคการค้าปลีกด้านอาหารด้วย โดยบริษัทต่างๆได้ลงทุนในหุ่นยนต์ทำความสะอาด ป้ายราคาอิเล็กทรอนิกส์ตรงชั้นวางสินค้า และเทคโนโลยีที่ช่วยแจ้งเตือนระดับสินค้าคงคลังตามช่วงเวลาจริงและช่วยจัดการเติมสินค้าเป็นต้นค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณธัญพรค่ะ และที่จบไปคือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ ดิฉันนิติการกำลังวันและคุณรัฐพลอ่อนสนิทผู้รายงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะ คุณนิธิการคุณรัตพลค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธีรรัตน์
สวัสดีครับ
ค่ะ และฟังเรื่องราวน่าสนใจ อย่างนิวซีแลนด์นี่เขาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะคะ สามปีจะต้อง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะก็
ใช่ค่ะ ก็
ก็เป็นการผลักดันที่
ก็เป็นการผลักดัน
ตอนนี้เสียงหายดิฉันไม่
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์
ค่ะ
ได้ยินใครเลย
ค่ะ
อ่าได้ยินกันอยู่ไหมคะ
อ่าได้ยินกันอยู่ไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะ ได้ยินแล้วค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่เราตามมาตั้งแต่เอ่อช่วง
ค่ะ
พักหนึ่งแล้วอืม
สักประมาณพักหนึ่ง
ครับ
ว่ามีการผลักดันเรื่องนี้แต่ว่ายากในเรื่องของการคำนวณว่าเอ๊ะตกลงแล้วตลอดชั่วชีวิตของคนเนี่ยจะสามารถทำได้กี่ปีเพราะว่าจากรายงานก่อนหน้านี้คือต้องหกสิบห้าปีนั่นคือนับเป็นชั่วชีวิต
คือนับเป็นชั่วชีวิต
แต่ว่าตอนนี้คือเหลืออีกห้าสิบปีเท่านั้นเอง
ค่ะ สัญญาณหายไปอีกแล้ว
ค่ะ อ่ากลับกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
อ่ากลับกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
กำลังอยู่กับ วี โอ เอ นะคะ คุณนิติการและคุณรัตพลค่ะ กำลังพูดถึงนิวซีแลนด์ผ่านกฎหมายห้ามสูบบุหรี่ตลอดชีพสำหรับเยาวชนนะคะ และก็ตั้งเป้าว่าภายใน สาม ปี นิวซีแลนด์จะปลอดบุหรี่ โดยเฉพาะตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้ากำลังระบาดหนักของบ้านเรานี่ทำอย่างไรจะได้เดินหน้าจริงจัง เพราะการสูบบุหรี่ในเด็กวัยรุ่นนี่บางคนบอกว่าสูบกันยกห้องทีเดียวนะคะสำหรับบุหรี่ไฟฟ้าหลายโรงเรียนอาจจะต้องช่วยกันเข้มงวดกวดขันในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็มีรายงานเรื่องเกี่ยวกับการเข้าเมืองเข้าฮ่องกงที่มีการยกเลิกขั้นตอนที่อาจจะเป็นอุปสรรคในการเข้า แล้วก็เข้ากับสถานการณ์ที่คลี่คลาย คลี่คลายในแง่ของการเปิดประเทศในการท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าตัวเลขของการติดเชื้อในหลาย ๆ พื้นที่ก็ยังน่าสนใจ แล้วก็คงต้องเฝ้าระวัง แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ แม้จะไม่รุนแรงมาก แต่ก็จะทำให้เป็นปัญหาสุขภาพนะคะ ในระยะสั้นระยะยาว ก็แล้วแต่ต้นทุนทางร่างกายของแต่ละคนค่ะ เป็นติดได้ก็เป็นวัคซีนธรรมชาตินะคะ รู้สึกจะมีเพื่อนคุยแล้ว
ค่ะ
มีมาหรือยังคะ คุณนิติการกับคุณรัตพล
ดิฉันก็ตั้งใจฟังอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ ตกลงนิวซีแลนด์ยังไงนะคะ มีมานานแล้วนะคะ สั้นๆได้เลยค่ะ
เป็นเป็นการผลักดันที่ในที่สุดแล้วคือเด็กอายุสิบสามปีหลังจากนี้ก็คือจะไม่สามารถซื้อ